ครับปัจจุบันพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ การใช้พัดลมขนาดเล็กๆ ปริมาณจำนวนเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป เรามีเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งนำมาทดแทนในพัดลมกลุ่มนี้ก็คือ Big Fan นะครับเรามาดูกันว่าพัดลมประเภท Big Fan เนี่ยใช้ประโยชน์ยังไง และนำไปใช้ยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เป็น EP 3 นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของพัดลมใบยักษ์นะครับ หรือ เราเรียกว่า Big Ceiling Fan นะครับ เมื่อก่อนเนี้เราเคยเห็นพัดลมที่เป็นพัดลมเพดานนะครับไซส์จากขนาดค่อนข้างจะเล็กนะฮะอย่างเช่นตามวัดนะครับหรือตามสถานที่ต่างๆ การแก้ปัญหาความร้อนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม หรือพื้นที่รายผลิตอื่นๆเนี่ยเราจะใช้เป็นพัดลมที่เป็นพัดลมติดผนังนะครับในการช่วยเรื่องการระบายความร้อน แต่ปัญหาก็คือ พัดลมประเภทนี้มันจะมีระยะในการส่งลมอยู่ 3 เมตร 5 เมตร คนที่อยู่ไกลๆเนี่ยที่มากกว่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รับลมเย็นนะครับ ก็จะมีตัวสินค้าหรือเทคโนโลยีใหม่เข้ามานะครับที่เป็นลักษณะของพัดลมยักษ์หรือ Big Ceiling Fan นะครับตัวนี้จะช่วยเอามาแก้ปัญหาในส่วนของ คนที่ไม่ได้รับลมเย็นตรงนี้นะครับนั่นหมายถึงเราติดตั้งพัดลม Big Fan ตัวเดียวเนี่ย สามารถควบคุมพื้นที่เนี่ยได้มากกว่า 1,000 ตารางเมตรนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องของ 1 ไม่ต้องใช้พัดลมปริมาณที่เยอะนะครับช่วยเรื่องการประหยัดพลังงานนะครับลดระยะเวลาในการ maintenance จากต้อง maintenance หลาย ๆ ตัว เราก็จะมา maintenance แค่ตัวเดียวนะครับการประหยัดพลังงานตรงนี้มันจะช่วยระยะยาวยิ่งบริษัทไหนมี พัดลมปริมาณมาก ๆ นะครับใช้พัดลมติดผนัง 10-20 ตัวเนี่ย บางทีเราอาจจะปิดพัดลมประเภทนี้ไปเลยนะครับแล้วเราใช้ตัวที่เป็น Big Fan ตัวเดียว ก็สามารถควบคุมพื้นที่ได้เลยครับผม ทีนี้ พัดลมประเภทนี้ปัจจุบันจะมี 2 อย่างนะครับก็คือเป็น DC fan แล้วก็ AC fan นะครับในส่วนของ AC เนี่ยสิ่งที่เราเอามาใช้เป็น วัสดุหลักก็คือตัวมอเตอร์นะครับก็จะเป็นประเภทมอเตอร์เกียร์ก็จะคือจะเป็นมอเตอร์แล้วก็บวกกับเกียร์ขนาดก็จะค่อนข้างจะใหญ่ แต่ถ้าเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น DC นะฮะ DC มอเตอร์จะเป็นประเภทมอเตอร์ที่ขนาดเล็กนะครับค่อนข้าง slim นิดนึงก็อาจจะเหมาะกับพื้นที่ที่เป็น Community Mall หรือต้องการความสวยงามในพื้นที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของทั้ง2ตัวนี้เวลาการทำงานของเขาเนี่ย ของเขาจะมีการทำงานที่ถูกควบคุมความเร็วรอบนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัวที่เป็นอินเวอร์เตอร์ในการควบคุมความเร็วหรือควบคุม speed ในการทำงาน เพราะว่าทั้ง2ประเภทนี้จะเวลาออกแบบเนี่ยจะอยู่ภายใต้ concept ที่เรียกว่า HVLS นะครับก็คือ High Volume Low Speed นะครับก็คือจะเน้นแรงลมที่ค่อนข้างสูงแต่ใช้ speed ต่ำอันนี้จะเป็น concept ของพัดลมยักษ์ปัจจุบันที่มีในท้องตลาด ส่วนของวัสดุนอกเหนือจากตัวมอเตอร์เองก็จะมีส่วนของใบพัด ตัวใบพัดเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการออกแบบที่เป็นพัดลมยักษ์นะครับ เนื่องจากว่าการที่เขาจะผลิตปริมาณลมค่อนข้างจะ มากหรือประมาณว่าค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของการดีไซน์ใบพัด โดยการดีไซน์ใบพัดส่วนใหญ่ที่เอามาใช้เนี่ยก็อยู่แต่ละที่เลย แต่ปัจจุบันที่ของเรามีอยู่เนี่ยก็จะเป็นใบพัดที่เป็นลักษณะของเว้าและนูน ดีไซน์ของเขาจะคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งจะเป็นการดีไซน์เพื่อให้สามารถยกตัวได้นะครับ แล้วก็ทำปริมาณลมค่อนข้างจะสูงนะครับ วัสดุก็คือจะเป็นอลูมิเนียมนะครับใบพัดวัสดุจะเป็นอลูมิเนียม หรือบางทีเขาอาจจะเป็นวัสดุที่เป็น compound 2ชิ้นประกบกัน ซึ่งวัสดุประเภทนี้ 1 ข้อดีคือน้ำหนักเบานะครับ 2 มีความเหนียวแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะตอบโจทย์เวลาที่เรานำไปใช้งานเนี่ยก็จะได้เรื่องของความทนทานนะครับ ตรงส่วนนี้ ครับสำหรับขนาดของ Big Fan ปัจจุบันไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะเป็นไซส์ขนาด 7.3 เมตรนะครับทั้งเป็น AC แล้วก็ DC นะครับโดยปริมาณการทำลมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 ตารางเมตรนะครับแต่ถ้าไซส์ที่เล็กลงกว่านั้นอย่างเช่น 6.5 ไซส์ก็การทำลมก็จะเล็กลงมานะครับอย่างเช่นประมาณสัก 1,000 ตารางเมตร รวมถึงขนาดไซส์ 5.5 เมตร ก็จะอยู่ประมาณ 800 ตารางเมตร ก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ในพื้นที่เรานะครับว่าพื้นที่เราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะต้องใช้พัดลมกี่ตัว และขนาดที่ใช้จะต้องเป็นกี่เมตรนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่หลายแหล่งที่มามากนะครับซึ่งโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะผลิตที่จีนนะครับซึ่งในส่วนของบางส่วนเนี่ยก็จะผลิตในไทย เราก็อาจจะต้องหาดูว่าซัพพลายเออร์รายไหน หรือว่าผู้จำหน่ายรายไหนบ้างที่ผลิตในไทย เราก็อาจจะเอาเป็น choice ในการเลือกที่จะนำมาติดตั้งนะครับพัดลม Big Fan ตัวนี้ ปัจจุบันเนี่ยมีใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วนะครับ ก็หลักๆเลยก็คือใช้กับพวกโกดังสินค้านะครับในรายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับและรวมไปถึง Community Mall นะครับตามฟาร์มสุกรหรือฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับซึ่งอยู่ที่การนำไปใช้นะครับซึ่งปัจจุบันเราอาจจะมีการ apply โดยใช้ระบบเครื่องทำความเย็นนะครับอย่างเช่น evaporation เข้ามาช่วยด้วย สาเหตุเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยหลังคาหรือตัว roof เนี่ยมันเป็น metal sheet นะครับด้วยถ้าเกิดเราติดพัดลม Big Fan เข้าไปโดยตรงเนี่ยบางทีมันจะดึงลมร้อนจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างนะครับเราอาจจะใช้ตัว Big Fan เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาก็คือ มี Big Fan แล้วเรามี evap นะครับ ร่วมด้วยก็เป็นระบบไฮบริดก็คือใช้ evap เนี่ยยิงบริเวณด้านบน แล้วให้ตัว Big Fan เนี่ยกระจายลมลงมาด้านล่างก็จะกลายเป็นดึงลมเย็นลงมาด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่หน้างานนะครับว่าเราจะเอาไป adapt ยังไงบ้างนะครับ ส่วนของงานติดตั้งของ Big Fan เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยให้เราดูเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักเลย อันนี้จะเป็นข้อจำกัดซึ่งอาจจะต้องมีส่วนในการเลือกใช้นะครับ ถ้าสมมติโครงสร้างมีความแข็งแรง เวลาติดตั้งก็จะติดตั้งได้ง่าย เนื่องจากว่าถ้าเป็นพัดลมประเภท AC ที่เป็นมอเตอร์เกียร์เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างเนี่ยสำคัญในการติดตั้ง ก็อาจจะต้องใช้วิศวกรผู้ชำนาญการเนี่ยเข้าไป survey หน้างานก่อนนะครับว่า สามารถติดตั้งได้หรือเปล่า หรือถ้าติดตั้งไม่ได้จะมีวิธีการแก้เสริม support อย่างไรเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นทางคนติดตั้งนั้นแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวการติดตั้งโดยส่วนใหญ่แล้ว ปกติแล้วเราอาจจะต้องใช้ลักษณะ ตัวขึ้นที่สูง ไม่ว่าจะเป็นนั่งร้านนะครับรถ boom lift หรือว่าเป็น X lift นะครับขึ้นอยู่กับหน้างานว่าความสูงประมาณไหนควรจะเลือกใช้อุปกรณ์อะไร ซึ่งตรงนี้ในส่วนของมาตรฐาน safety เนี่ยจะเป็นตัวระบุนะครับว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องให้ คนที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยหรือจป.เนี่ยเข้ามาตรวจสอบในเรื่องของอุปกรณ์ก่อนที่จะขึ้นที่สูงนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วปุ๊บเนี่ยจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือตัวสลิงนะครับ ตัวสลิงในการยึดตัวมอเตอร์นะครับเข้ากับตัวโครงสร้าง สาเหตุที่เราต้องมีการยึดสลิงหนึ่งก็คือเรื่องของการ ลดแรงนะครับที่จะ มีแรงโน้มถ่วงของตัวมอเตอร์เนี่ยในแนวดิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแรงส่วนใหญ่เนี่ยจะถูก แบกไปที่ตัวสลิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักทั้งหมดของตัวมอเตอร์เนี่ยจะไม่ได้ทิ้งดิ่งลงมา อย่างเช่นสมมติมอเตอร์กับเกียร์รวมถึงใบพัด ขนาด 150 กิโล น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้จับอยู่ที่ตัวคานนะครับ มันจะถูกกระจายแรงออกไป อันนี้ก็จะเป็นการกระจายแรงซึ่งแต่ละที่เนี่ย คิดว่าน่าจะมี การออกแบบในการยึดสลิงเนี่ยในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ โดยสลิงจะต้องยึดในลักษณะที่มีความตึงนะครับ ไม่หย่อนนะครับ เพราะว่าการที่ยึดสลิงหย่อนปุ๊บนั่นเท่ากับว่าสลิงไม่ได้ทำหน้าที่ในการรองรับแรงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญครับผม บางที่ถามว่าแล้วผมซื้อสินค้าไปติดตั้งเองได้ไหม อันนี้ถามว่าต้องตอบว่าสามารถทำได้ แต่ปัญหาที่เรามักจะเจอก็คือว่าจะติดตั้งได้ไม่มาตรฐาน หรือเรื่อง safety เนื่องจากว่าพัดลมประเภทนี้มีค่อนข้าง ขนาดใหญ่ แล้วก็ detail ในการติดตั้งเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ทาง ผู้รับเหมาไปติดตั้งเนี่ยผู้รับเหมารายนั้นเนี่ยต้องมีประสบการณ์ในการติดตั้งโดยตรง เพื่ออะไร เพราะว่าถ้ามีการติดตั้งที่ถูกวิธีเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยหรือ safety นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าติดตั้งโดยช่างที่ไม่ชำนาญการปัญหาที่เจอก็คือ การติดตั้งพัดลมไม่ได้ balance บ้าง หรือมีความเอียงเกิดขึ้น ซึ่งตัวนี้จะมีปัญหาในการใช้งานติดตั้งไปแล้วพัดลมเสียงดัง หรือเวลามีการยึดสลิงนะครับในการยึด support เนี่ยอาจจะยึดไม่ตึงอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆถามว่าจำเป็นไหมจะต้องใช้ ช่างที่มีประสบการณ์อันนี้ตอบแทนได้เลยว่าจำเป็นนะครับ อันนี้ก็เลือกใช้ตามในส่วนของที่เรา ดูผู้รับเหมาแล้วกัน ก็พยายามเช็คประวัตินะครับ แล้วก็เช็ค reference จากที่เขาเคยติดตั้งมา ก็จะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งในการที่เราจะตัดสินใจในการซื้อนะครับผม ครับในส่วนของการ maintenance กลุ่มพัดลม Big Fan เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องดูประเภทมอเตอร์ก่อนนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเราใช้มอเตอร์ประเภท AC เนี่ย เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของเหลวที่อยู่ใน gear head นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขหรือเป็น ข้อกำหนดของทางผู้ผลิตเกียร์เลยนะครับ ว่า 1 ปีจะต้องมีการถ่ายของเหลวออกนะครับ ตรงนั้นก็ดูเงื่อนไขตามผู้จำหน่ายของ gear head นั้นๆ แต่ถ้าเราเลือกใช้ตัวที่เป็น DC มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ไม่ต้อง maintenance เลย เพราะว่าการออกแบบมอเตอร์เขาเนี่ยมันเป็นแบบ non maintenance หรือ maintenance free นะครับ ก็ใช้ยาวๆเลย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ 3 ปี 5 ปีเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของ mechanic ไม่มีปัญหาเรื่องของ การติดตั้ง หรือรวมไปถึงตู้ control เนี่ยก็ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ ก็ 2 ประเภทนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องดู อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความสะอาดหรือว่าฝุ่นต่างๆที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าใช้ไปนานๆปุ๊บก็จะมีฝุ่นไปเกาะบริเวณใบนะครับ หรือเราอาจจะใช้วิธีการ maintenance รายปีก็ได้ 1 ปีขึ้นไปดู เพราะว่าอะไรการเคลื่อนที่ของพัดลมเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีจุดยึดต่างๆ ที่เป็นน็อตนะครับ ซึ่งน็อตตัวนี้ปกติที่ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือจะต้องเป็นน็อตกันคลายนะครับ ก็คือติดตั้งแล้วเนี่ยมันจะถูกล็อกไว้ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าใช้งานไปการเคลื่อนที่บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะเกิดการ crack เกิดขึ้น ซึ่งเราอาจจะต้องเข้าไปดูว่าโอเค แต่ละจุดที่เรา มีการยึดเนี่ยมีการคลายตัวไหมหรือน็อตเนี่ยมันมีการเสียหายไหมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการทำ PM Preventive Maintenance นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบตามระยะเวลาที่เหมาะสมครับผม ครับจากข้อมูลที่ ได้อธิบายมาถ้าหากชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอต่อไปขอบคุณมากครับ